เมื่อแม่ค้าส้มตำสองสไตล์ได้มาเจอกัน ความมันจึงเกิดขึ้นในภาพยนตร์อีหล่าเอ๋ย
สวัสดีจ้าไฮอภพรนครสวรรค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางบีจ้ะ
เสียงใครในเรื่องเล่นเป็นอะไร
ในเรื่องนางบีนะคะเล่นเป็นแม่ค้าส้มตำรถเข็นค่ะ
รถเข็นกระจอกมากดิฉันน่ะอยู่เป็นร้านใหญ่โตเนี่ยข้างหลังเนี่ยก็คือร้านดิฉันหมดเลยนางบีเนี่ยจริงๆแล้วนางอ่ะ ชอบมาจอดขวางหน้าบ้านดิฉันขวางหน้าร้านทั้งๆที่ดิฉันก็ขายส้มตำมันก็ยังมาขายส้มตำหน้าร้านดิฉันคุณค่ะ
รู้ไหมคะว่าสากดิฉันใหญ่
สากใหญ่แต่ครกแค่เนี้ยแต่สากขนาดเนี้ย
ว้าย
มันไม่ balance กัน
มันไม่ balance เนี่ยค่ะแต่ว่าคนเขาแบบว่าเขานิยมกันไงคะคือนี่คือข้อดีของแม่ค้ารถเข็นข้างทางจ้ะจะบอกให้
โอ้แต่ ไม่มีมารยาทมาจอดขวางหน้าร้านดิฉัน
แต่ก็ตำอร่อยที่สุดค่ะ
แน่
ทุกคนรู้ไหมคะว่าเนี่ยในเรื่องเนี้ยค่ะผัวนางบีเป็นฝรั่ง
ถึงจะสากเล็กก็เป็นโปรดิวเซอร์เว้ย
โอ้โหโปรดิวเซอร์แต่สากเล็ก เข้าโรงวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ฝากด้วยนะจ๊ะความแซ่บความนัวของพวกเราเป็นยังไงสองคนในเรื่องแซ่บมากบอกเลยค่ะ
ฝากด้วยค่ะทุกคน แซ่บค่ะแซ่บ่
แซ บ
แซ่บ แซ่บแซ่บ